สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star อ่า ก็เจอกับแมรี่นะ พร้อมรถชอปเปอร์ฮาร์เลย์ของเขา น่ะ อ่า เรามาเจอกันที่อยู่ที่ทางเข้าก่อนถึงเวทีนะครับ อ่า แจกตัวแจกตัวกันเลย <laughs> อ่า โอเค ผมเปิดตัวมามามาไม่เล่นแล้ว เออ อ่ะ ก็อย่างที่ว่านะ Volume ห้า อ่า Signature อืม มาสุ่มกันเลยดีกว่า <laughs> อ่าฮะ Tori and Mary อ่า มาดูตัวละครรีวิวกันหน่อย นิดหน่อยๆนะ โอ้โห มีนอกเกรดเพียบเลย อันน่ะ Let's go อ่าดูเอฟเฟกต์ก่อน เอฟเฟกต์ skill อันนี้ไม่อยากอ่านนะ แต่รู้สึกว่าจะไม่ค่อย work นะ อ่า มารีวิวท่ากันหน่อย อ่า ส่วนของเทอรี่เป็น หมัดแดงใช่ป่ะ อ๋อ อันนี้คือไม่ชาร์จ อันนี้คือชาร์จเต็มที่แล้ว อ่า หายากนะ signature หมัดแดงเนี่ย เออ SS เออ SS หมัดแดงหายากนะ อ๋อ นี่มีติดตามป่ะ อ๋อ ชาร์จได้ระยะไกลเหมือนกัน อืม อันนี้ก็ power factor อือฮึ ดูมันท่ามันจืดๆยังไม่รู้ แต่ก็โอเคแหละเออ อ๋อ อันนี้เคยเป็นท่าไม้ตายใช่ไหม อ่า แล้วอันนี้ก็ อ่า อ๋อ มี force free skill อันนี้ใช้ท่าของเดิมได้ใช่ป่ะ เออเนี่ยสามท่าเนี่ย นี่คือท่าของเขา อ่าฮะ <laughs> โอ้ยเปิดตัวอลังการ น่า เด็กกับเวทีทอง <laughs> มาเต้นมาเลย <laughs> รู้สึกค่อนข้างจะนานนะท่าเขา แต่คิดจะขั้นก็ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่านะ เออแรงไม่แรงไม่รู้ แต่ว่าโอเค หมดปลดปลดยังไงอ่ะปลดแต่ว่าความเงียบขรึมนะ อารมณ์แบบความเงียบขรึมและความโกรธแค้นของเทอรี่ไปนะ มาแบบมาแบบแนวเต้นแนวฮาเออ ก็โอเค สวยดี Let's go มาดูของเบรลี่กันบ้าง อ่าสีน้ำเงินโล่เหรอ เจ้า อืมชอปเปอร์มาแบบนั่งเลยนะ เออ นั่งชอปเปอร์เลย โอเคท่าจับมาเลยของเขาเทอรี่เมื่อกี้เป็นท่านั่นใช่ไหมปล่อยพลังกับ strike โอเค มา อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เออท่าที่เป็นท่าแบบว่ายังไงอะรอสวนนะเออถ้ารอสวนอะแต่เก่งใน พี วี พี นะท่าเนี้ยเออ อ๋ออ๋อ อ๋อคือว่าพอสวนปั๊บแล้วก็ back counter กลับไปใช่ไหมอ๋อ อืม อูหักคออือหือ มาอีกท่านึง โอเค อือหือเสย <laughs> เหวี่ยงมีการซูมด้วยนะ อ่าซูมไปที่ตัวละครด้วย อ่าหักคอดอกกุหลาบอือหือ โอเค พายุกุหลาบใช่ไหม <laughs> บูเมอรี่เอามาแล้ว เออเออ อยากตั้งซ้อนท้ายนางจังอ่ะอืมพายุกุหลาบมาแล้ว เออ ปิ้งอืมแตกไอ้ไอ้ท่านี้ใครเคยจำตอนเทอรี่ออกตัวแบบโฆษณาเกมเคเว็บภาคอะไรสักอย่างนี่แหละเออที่ว่าเทอรี่ขับมอเตอร์ไซค์อ่ะเออ กับชอปเปอร์เหมือนกันฮาร์รี่เหมือนกันอ่ะเออและมีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมใช่ไหมที่ไปแตะอะไรสักอย่างอ่ะแต่ก้นอ่ะเออ เอ้ยแต่ตอนนี้เป็นแมรี่นะมาขี่ เออว่ะเออจำได้จำได้นึกออกนึกออกอืมเดี๋ยวค่อยเอาภาพไปดูนะอ่ามีภาพประกอบอะไรเออเผื่อนึกเผื่อลืมเผื่อลืม แบบชื่อมาดูการ์ดหน่อย อ่า อะไรอ่ะ โอ้โหมีตกตกเกรดด้วย หมาป่าผู้เดียวดาย หมาป่าหนุ่ม สุดทรมาน คล้ายกับล็อกจะเป็น SS คนต่อไปเลยอ่ะ อืมปริมาณความเผาไหม้ไฟช็อตของ fighter signature เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ โอเคไฟมีเผาไหม้ด้วยนะ อ่าเนี่ยเอ่อลดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ลดคุณทำ skill ของประเภท จับทุ่มอืมถ้าจับทุ่ม ไอเซตจับทุ่มนี้มีเซตด้วยนะผมเอาไว้ดูเดี๋ยวเป็นเซตที่ว่าการ์ดห้าดาวนะธรรมดาไม่ใช่แบบเฟตต้านะ เอออืมแปะไว้การ์ดนี้ก็ใช้ได้นะสำหรับสายจับทุ่มนะ อ่ะฮะ มา สุ่มกันเลย เนี่ยอ๋อมันแจกอะไรสี่โมง มาโรยเกลือก่อน เออ โอเค <laughs> skip เลย มา เออผมลืมบอก ผมจะสุ่มเฉพาะ เจ็ดพัน นะ เออไม่มีเกินกว่านี้นะ เออ เพราะดูท่าแล้วผมไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเออ skip ไปเลย อุ้ย <laughs> พอ skip มันออกอย่างนี้ว่ะ เอาว่ะ เอ้ยดวงดวงมันจะยั่วนะ สิบเก้าวันว่าหลังจากนี้เป็นของเด็ดอ่ะเอาดิ ของดีอ่ะเออดูดูหน่อยเออ ก็ทำเหมือนเดิม ปั๊บ เอ้ยไม่ใช่ นี่ สิบครั้งไปเลย เออ ปลาเจ็ดพันมาออกทะเล อืม อือหือเกลือเน้นๆ <laughs> ไม่มีผงชูรส สคิปไปเลย อ่า เลี้ยวน่าจะมาไหมคราวหน้า น่าจะมาไหม ลืมจิ้มเปล่าเมื่อกี้ต้องออกไปจิ้มก่อน ใครก็ได้สองคนนี้ผมได้หมดแหละผมไม่ได้หวังอะไรมาก อือ เฮ้ยแดงว่ะ แดงอย่างนี้มีเขียว มี <laughs> โอ้ย ช่างกุ้ง หัวเราะเยาะอีกแล้ว จิ้ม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 อยากพาเธอนั้นไปขี่ชอปเปอร์ อยากนั่งซ้อนท้ายเธอเมรี่ อยากนั่งซ้อนท้ายเธอเมรี่อือ อ่ะ อืมเอ้ย เอาเลยว่ะตัวตัวตัวหนึ่งอ่ะตัวสักตัว ครับเบรี่ <laughs> เอาเว้ย เอาเว้ยเจ็ดพันนี้เห็นผล เอาตัวนี้ก็มาผิดตัว ผิดประเภทจ้ะเธอดิ เอาแล้วอ่ะ มีขอล้างตู้นะครับได้มาเปรียบมาประดับก็โอเคแล้ว สุดสุดสุดจิ้มได้ผลเว้ย อืม คือถ้าไม่ตกเกรดจะออกอย่างนี้นะ มันจะออกเป็นแบบ เปลี่ยนเปลี่ยนทองเป็นนั่นอะ เปลี่ยนทองเป็นสีรุ้งอะ อย่างนี้คือเหี่ยวอย่างเกลือไปเลย มาคิง รอบ อืม รอบก่อนคิงกับยูรินี่ผมยังหนักเลยอะรอบนี้ดีหน่อย เออ อย่างน้อยก็ได้มาคนหนึ่งอะเออ เหลือเท่าไหร่สามพันสี่ เอาวะอีกสองสามครั้ง ถ้าเหลือผมจะพาไปอัพสโตร์หน่อยพี่อือ เอา อือหือไม่มีลุ้น เอาละวะ เอาละวะ เนี่ย ออกไปจิ้มหน่อยดิ เทอรี่เทอรี่จิ้มจิ้มจากน้อยแค่สองตัวครบก็พอแล้ว อุ่นใจแล้ว อืม อืม เอาเฮ้ย ออกไหม อือหือ ข้ามไปเลย เฮ้ย เออเมรี่ร่าง เอ เอส ซัมเมอร์อ๋อเหลืออีกกี่ครั้ง อ่ะ เออ ยังไง อุ้ย หลุดเลทป่ะ หลุดเลทป่ะ ลุ้นดู โจ โจผู้เดียวดาย <laughs> อืม เอายูริ เพิ่งพูดถึงไป ซ้ำจ้าหนึ่งดาว อ่าเอออย่างดีอย่างน้อยก็ได้ซ้ำว่ะ ออกรัวๆเฮ้ยแม่งไม่ออกจริงไหม เหลือกี่ครั้ง โอเคเอาใช้ของนี้ไปนิดหน่อยหมดพอดี เฮ้ยเดี๋ยวพาไป up store ดีกว่า มา อัพใช้ไปเลยเออ เออเอาของเก่าไปด้วยนิดหน่อย เออ เอาเฮ้ย อืม โอเค จัดว่าแรมอยู่ ฮะ ไปพอ <laughs> คือผมเอาแมรี่มาตั้งโปรไฟล์อ่ะมันออกดีเหลือเกินจริงๆนะ เอออ่ะรถมารถมาไปหายไปไหนรถ รถหาย ตำรวจรถหาย เอารถเพิ่งมาว่ะ โอเค อีเวนต์อีกยี่สิบเจ็ดวันอันนี้ผมแค่เดาเลยเฉยนะนะโมนะอย่าไปตามผมนะผมว่าจบยี่สิบเจ็ดวันน่ะต้องคอนลัมโบมา <laughs> ไม่อย่างนั้นกิจกรรมมันจะนานเวอร์ขนาดนี้ยังไงเออนานจัดๆอ่ะเป็นเดือนอ่ะเออเอาดิ รอกำบี้ได้เลยนะเก็บบี้ไว้นะ อืม เดี๋ยวไปดูของใหม่มานิดนึงกิว อ่า ปรับหน้าคอนเทนต์กิวใหม่นะไอ้แบบว่ายังไงอ่ะเป็นแบบ modern ขึ้นนะทันสมัยห้องแลบห้องแลบอ่า เดี๋ยวผมค่อยมาตีบอสกิวให้ดูอีกทีว่าเป็นยังไงขอไปศึกษาก่อนนะ เออครับ ฮะจังหวะนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ หวังว่าจะไม่เกลือกันนะเจ็ดพันผมตอนนี้ก็โอเคแล้วไม่ขอล้างตู้ไม่ขอไปต่อนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของผมนะครับ จังหวะนี้ก็ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย